ส่วนคุณภราดรปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายก วันนี้ให้สัมภาษณ์ครับว่าหนึ่งในนโยบายที่จะแถลงและลงมือทำทันที ก็คือโครงการคนละครึ่ง แล้วแน่นอนงบประมาณที่เล็งไว้แล้วมีเพียงพอแน่นอน เดี๋ยวฟังเพิ่มเติมจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกฮะ
ก็เดี๋ยวรอถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อย เดี๋ยวรอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รัฐบาลนี้ทำงานอย่าง 100% ทำงานอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยก็จะมาพิจารณาดูกันนะครับ
ตรงแนวทางนี้มันจะมีแนวทางเลยเพราะว่าอย่างจะต้องเอาเข้าที่ประชุมครม.พิเศษสัปดาห์นี้เลยหรือว่าต้องรอสัปดาห์หน้าซึ่งมันจะ
เดี๋ยวรอให้ครม.มีความสมบูรณ์ก่อนนะครับ
แต่ก็ยังคิดว่ายังสามารถนำมาใช้ได้ไหมครับตรงนี้ทันไหม
ก็จะต้องไปดูแนวทางนะครับ แล้วก็ถามไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงบประมาณที่ดูแลเรื่องงบประมาณนะครับ ว่ามันจะมีช่องทางไหนที่สามารถทำได้หรือไม่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอให้ครม.มีความสมบูรณ์ก่อน ก็เดี๋ยว
ก็งบวันก่อนก็มีการเปิดเผยแล้วงบกลางเนี่ยใช้ได้คนละครึ่ง แล้วจะมีแบบ plus ด้วยนะก็รอฮะส่วนคุณภราดรได้มีการโพสต์คลิปหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็น วิธีการเดินทางแบบใหม่สำหรับรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี นี่ นักบินคนเดิมมาเช้าๆกลับมืดๆนะจะเป็นใครไปได้ล่ะนอกจากนายกอนุทิน
ใครขับคะ
เรียกว่าโชเฟอร์ได้ไหมนักบินเนี่ย
นักบินนักบินก็คือนักบิน
นายกขับเครื่องบินพารัฐมนตรี ลุยงานนะ
เออเลิศอยู่นะ เลิศอยู่ได้ตลอดเวลา
นี่เพิ่งเคยเห็นนะ
<laughs>
แล้วนโยบายรัฐบาลจะมีอะไรบ้าง อันนี้นายกอนุทินเนี่ยพูดชัดแล้วนะว่านโยบายอะไรดีเอามาหมด
อืม
ไม่เกรงว่าใครจะได้หน้าใครจะได้อะไรขอให้ประชาชนได้ประโยชน์